สามพันสามร้อย ครั้งต่อวัน สอง ครั้งต่อนาที หนึ่ง ครั้งทุก ยี่สิบห้า วินาที ฉันหวังว่าจะได้พูดเกี่ยวกับลูกแมวน่ารักที่กำลังจะเกิด อันที่จริงนั่นคือความถี่ที่โจรขึ้นบ้าน และมีเพียง สิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่จับตัวได้ เพราะผู้บุกรุกว่องไวมาก แทบไม่เหลือหลักฐาน และมักไม่มีพยาน เรื่องราวก็ประมาณว่า คุณกลับบ้านมาหลังทำงานอย่างเหน็ดเหนื่อย คุณเสียบกุญแจคารูกุญแจไว้ แล้วลืมมันไว้เสียสนิท ใช่แล้ว สิ่งสำคัญคือคุณล็อกประตูเอาไว้แล้ว เดี๋ยวนะ ใครอยู่ในพุ่มไม้น่ะ มันคือโจรที่กำลังจับตามองคุณอยู่นี่ สิ่งแรกที่พวกเขาอาจทำคือเช็คที่จับประตูของคุณ อืม ล็อกอยู่นี่นา แต่ฉันได้ยินเสียงกุญแจอยู่อีกฝั่งของประตูนี่ ง่ายละทีนี้ หยุดเลยนะ ไม่มีทางที่โจรจะสะเดาะกลอนได้ หากมีกุญแจอยู่อีกด้าน คุณคิดแบบนี้ แต่อันที่จริงมันสามารถทำได้ ถ้าคุณดูตรงที่ล็อกประตู คุณจะเห็นว่าพวกมันเชื่อมกันโดยแถบยาวๆที่ติดเข้าไปในประตู กุญแจเพียงด้านเดียวไม่สามารถป้องกันเครื่องมือของคนไม่ดีที่ใช้สะเดาะล็อกจากอีกด้านหนึ่งได้ พวกเขาสะเดาะมันและคลิก พวกเขาเข้ามาได้ ในความเป็นจริง การแอบเข้าบ้านไม่ใช่ปัญหาของโจร ถ้าพวกเขาไม่มีทักษะการสะเดาะกุญแจ ก็แค่ทุบหน้าต่าง และจะง่ายขึ้นอีกถ้าประตูมีหน้าต่างในตัว เพราะแค่ทำลายบานหน้าต่าง เอาแขนเข้ามาแล้วหมุนลูกบิดประตู แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการบุกรุกบ้านเกิดขึ้นผ่านประตู เพราะพวกเขากลัวที่จะทิ้งร่องรอย ดี เอ็น เอ เอาไว้หากใช้หน้าต่าง ถ้าพวกเขากระโดดผ่านหน้าต่างที่แตก มันมีโอกาสสูงที่จะโดนบาด เพราะเลือดแค่หยดเดียวก็เพียงพอที่จะตามตัวได้แล้ว ถ้ากุญแจรถของคุณห้อยอยู่ในพวงเดียวกันด้วย นั่นยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ โจรสามารถเอาของที่ขโมยทั้งหมดใส่รถคุณ แล้วขับออกไปอย่างรวดเร็ว นั่นคือความเร็วโดยเฉลี่ยในการขโมยของไง ดังนั้นไม่เสียบกุญแจทิ้งไว้ เรียบร้อย แต่ก็อย่าเอามันไว้ใกล้ประตูล่ะ ฉันกำลังพูดถึงการแขวนที่ตะขอ หรือใส่ถ้วยเอาไว้บนโต๊ะ ที่หลายๆคนเอามันวางไว้ถัดจากประตู คุณโยนกุญแจ กระเป๋าเงิน และอาจเป็นเงินสดลงไปในนั้นอย่างไม่ใส่ใจทันทีที่เข้าบ้าน เปลี่ยนนิสัยซะ และเก็บของทั้งหมดนั่นในที่ที่ปลอดภัยที่ห่างจากประตู เพราะนักเกี่ยวกุญแจกำลังมาแล้ว จงระวังเป็นพิเศษถ้าคุณมีช่องใส่จดหมายตรงประตู โจรพวกนี้สามารถสอดไม้แขวนเสื้อเข้าไปในนั้น แล้วใช้มันเกี่ยวกุญแจออกมา แล้วหยิบมันผ่านช่องนั้นได้ ถ้ากุญแจของคุณไม่ใหญ่เกินไปนะ เอาล่ะ ฉันเก็บพวงกุญแจ เครื่องราง บัตรเครดิต และสายคล้องไว้ด้วยกันเพื่อป้องกันขโมย ไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย เมื่อพวงกุญแจคุณหนักเกิน มีกุญแจมากกว่า ห้า ดอก มันจะไม่ดีต่อการสตาร์ทรถ น้ำหนักจะทำให้ชิ้นส่วนภายในสึก และพาหนะของคุณก็อาจเริ่มเสียหาย อีกหนึ่งปัญหาเกี่ยวกับการล็อก คือการไม่ยอมเปลี่ยนพวกมันตอนพวกเขาย้ายไปที่ใหม่ ไม่สมควรเลยล่ะ ถ้าคุณเคยรู้สึกว่าจะถูกบุกรุก บางทีคุณอาจเสียบกุญแจไว้นอกบ้าน ลืมมันไว้ที่ไหนสักที่และอื่นๆ เปลี่ยนล็อกซะแล้วจะไม่เสียใจ ตอนนี้โอกาสที่คุณจะกลับบ้านจากที่ทำงานไปที่เตียงนอน และบ้านถูกบุกรุกก็น้อยลงแล้ว โจรส่วนใหญ่จะเฝ้าสังเกตบ้านคุณอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ เพื่อให้รู้กิจวัตรประจำวันของคุณ ตารางงาน คุณจะกลับบ้านมากินข้าวกลางวันไหม ระบบเตือนต่างๆ สัตว์เลี้ยง หรือไฟนอกบ้านตรวจจับการเคลื่อนไหวที่คุณมี หรือไม่มี และอีกมากมาย ไม่มีโจรคนไหนอยากโดนจับ ดังนั้นพวกเขาจึงทำในสิ่งที่ต้องทำ เมื่อเจ้าของและพยานไปทำงาน เวลาที่เหมาะต่อการบุกรุกคือ สิบโมงถึงบ่ายสามโมง อยากให้รู้ไว้ สถิติแสดงว่ามักจะเป็นคนที่อาศัยอยู่ใกล้คุณ และมีเวลามากมายจดจำพฤติกรรมของคุณ อาจเป็นคนรู้จักที่เคยอยู่ในบ้านคุณมาก่อน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของโจรมักรู้จักคนที่พวกเขาจะปล้นบ้าน นอกจากล็อกแล้ว จำไว้ว่าพุ่มไม้หรือต้นไม้ในสนามที่มีมากเกินไปเป็นจุดซ่อนที่สมบูรณ์แบบเลย ตัดแต่งพุ่มไม้ซะ และอย่าให้กิ่งไม้ยาวเข้าใกล้บ้านคุณ เพราะนั่นเป็นบันไดจากธรรมชาติที่ยอดเยี่ยมสำหรับคนเลว ระวังถังขยะด้วยล่ะ โดยเฉพาะถ้าคุณโยนห่อต่างๆ ไปจนถึงตัวราคาแพงลงไป อย่าให้โจรรู้ว่าคุณซื้อและจ่ายมันเท่าไหร่ ขยะของคุณอาจมีข้อมูลส่วนตัวอย่างข้อมูลบัตรเครดิตหรือธนาคาร หมายเลขเสียภาษี หรือสิ่งอื่นๆที่โจรสามารถใช้จ่ายเงินของคุณแทนได้ สำหรับกุญแจสำรอง ถ้าคุณคิดถึงสถานที่ซ่อน โจรอาจรู้ว่ามันอยู่ไหน ในกระถางต้นไม้ ใต้ผ้าเช็ดเท้า ด้านบนขอบประตู ใต้หินปลอม ลืมมันไปซะ สถานที่ที่ดีที่สุดสำหรับกุญแจสำรองคือ ช่องเก็บของในรถคุณ จำเอาไว้ โจรส่วนใหญ่บุกรุกเข้าบ้านตอนไม่มีใครอยู่ ถ้าคุณไม่อยู่ที่นั่น รถของคุณก็มักไม่อยู่ด้วย บางทีถ้าคุณทำกุญแจหายแล้วไม่มีกุญแจสำรอง หรือมันอยู่ในรถที่ล็อกอยู่ คุณสามารถสะเดาะกลอนได้โดยการทำคลิปหนีบกระดาษให้ตรง หรือใช้ไขควงขนาดเล็กใส่มันเข้าไปให้ลึกๆ และบิดมัน จนกว่าคุณจะได้ยินเสียงคลิก วิธีที่ดีที่สุดในการเปิดล็อกแบบสปริง คือใช้บัตรเครดิตที่คุณไม่ใช้แล้ว เสียบมันเข้าไปให้ขนานกับลูกบิด เลื่อนลงระหว่างกรอบประตูและที่ล็อก ขยับเล็กน้อย และทาดา ประตูเปิดแล้ว หากมีผู้บุกรุกบ้าน สิ่งแรกที่พวกเขาจะเอาคือเงิน หาวิธีสร้างสรรค์ในการซ่อนเงินของคุณสักหน่อยสิ ลิ้นชัก ตู้ ตู้หนังสือ ใต้ที่นอน พวกนี้เป็นวิธีโจ่งแจ้งเกินไป ให้เอามันใส่ไว้ในถุงพลาสติก และซ่อนมันไว้ในที่อย่างช่องฟรีซ กระถางต้นไม้ กระปุกใส่แป้ง หรือแม้แต่กล่องตกแต่งสำหรับเทศกาลต่างๆ ถ้าไม่แน่ใจว่าโรงรถก็ปลอดภัยด้วยเช่นกัน นอกจากขโมยสิ่งที่เห็นได้ชัด ซึ่งคือรถแล้ว โจรหลายคนยังหนีไปพร้อมกับเครื่องมือมากมาย และเจ้าของบ้านทุกคนก็รู้ว่าของพวกนั้นมันไม่ถูกเลย พวกเขายังจะเข้าไปในโรงรถหรือโรงเก็บของ เพื่อหาบางอย่างที่ทำให้เข้าบ้านของคุณได้ เช่นบันได ค้อน และอื่นๆ ห้องใต้หลังคาก็ควรปลอดภัยด้วย เนื่องจากการแอบเข้าบ้านจากทางนี้ไม่ใช่เรื่องยาก สิ่งหนึ่งที่คุณสามารถทิ้งไว้ด้านหน้า หรือหลังลูกบิดได้คือแก้วน้ำ ถ้าผู้บุกรุกบิดที่จับประตู แก้วน้ำก็จะร่วง และคุณก็จะได้ยินเสียงแตก สมมุติว่าพื้นที่หน้าประตูไม่ได้ปูพรม รวมถึงกระป๋องซุปเปล่าๆก็ใช้ได้นะ ตราบใดที่มันเสียงดังมากพอเวลาตกลงพื้น ซึ่งจะทำให้คุณมีเวลามากพอในการเตรียมตัว อย่าเผชิญหน้ากับโจร คุณไม่รู้ว่ามาคนเดียว มีอาวุธ หรือเป็นปรมาจารย์ศิลปะป้องกันตัวไหม ยังไงก็ตามอยู่เงียบๆเอาไว้ หาทางออกถ้าคุณสามารถทำได้ ถ้าคุณอยู่ชั้นหนึ่งให้ออกทางหน้าต่างหรือทางหนีไฟ ถ้าคุณอยู่ชั้นสองให้หยิบบันไดพับติดตัวไว้เผื่อฉุกเฉิน ถ้าคุณออกไปไม่ได้ ให้กั้นประตูที่คุณอยู่ ใช้เก้าอี้กั้นใต้ลูกบิดได้ผลดีเลยล่ะ อย่าใช้เฟอร์นิเจอร์หนักๆ เช่นตู้หนังสือหรือตู้เสื้อผ้า เพราะเสียงที่ขูดกับพื้นจะทำให้ผู้บุกรุกรู้ว่าคุณอยู่ตรงไหน หาที่ซ่อนตัวเงียบๆ และใช้เวลาที่ล้ำค่านี้โทรขอความช่วยเหลือ และก่อนที่เหตุการณ์เหล่านี้จะเกิด ให้คุณวางแผนล่วงหน้าไว้ คุณไม่อยากตื่นตระหนกในการหาที่ซ่อน หาหน้าต่างปีนหนี หรือหาเก้าอี้มากั้นประตูไว้หรอก หากคุณไม่ได้อยู่คนเดียว บอกแผนต่างๆให้ทุกคนในบ้านรู้อย่างแจ่มแจ้งด้วยนะ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ และนี่คือวิดีโออื่นๆที่ผมคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวา และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส